Z T V.
คุณผู้ชมฮะตอนนี้พามาที่บูธของเนต้านะครับรถเขามีเยอะหลากหลายมากๆครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าไฮไลท์มีคันไหนบ้าง คันนี้ครับ เนต้า X ครับผมเป็น เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านในนี่สวยไม่แพ้กันเหมือนกันนะฮะ ไฮไลท์เลยครับ คันนี้แหละฮะ เนต้า วี ทู นะครับมีอยู่สองรุ่นย่อยแล้วก็มีสี่สีให้เลือกครับคันเล็กน่ารักมากครับ คันนี้เลยฮะสวยมากครับผม เนต้า จี ที นะฮะคันนี้เป็นสปอร์ตสองประตูสี่ที่นั่งครับทำความเร็วศูนย์ถึงร้อยเนี่ยไม่ถึงสี่วินาทีครับ คันนี้เด็กๆชอบแน่นอนครับผมสามขวบถึงแปดขวบเนี่ยขับได้นะฮะชื่อว่า เนต้า Kid ครับทำความเร็วเนี่ยประมาณอยู่ที่ สามถึงห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระยะทางในการขับขี่ก็ได้ถึงแปดกิโลเลยนะฮะ ต้องบอกว่าเนต้าเนี่ยเอามาให้ดูกันแบบครบๆเลยนะครับรวมถึงรุ่นที่ขายดีด้วยก็คือรุ่นเนต้า วี ครับที่ขายกันแบบว่าดีมากๆเลยนะฮะในส่วนโปรโมชั่นพิเศษในงานมอเตอร์โชว์นะครับก็ให้กันเยอะเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบมีเครื่องชาร์จฟรีให้ด้วยครับพร้อมติดตั้งนะฮะจำนวนหนึ่งชุดฟรีไปเลยแล้วก็ในส่วนของการประกันรถยนต์เนี่ยห้าปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับรวมถึงการประกันมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยยาวนานถึงแปดปีหรือว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลครับผม ถ้ามางานมอเตอร์โชว์นะฮะอย่าลืมแวะมาที่บูธของเนต้าครับ